ทัพภาคที่ 1ที่เคารพ ในนามของกำลังพลและครอบครัวทุกคน และกองทัพภาคที่ 1มาเป็นกรอบในการปฏิบัติงาน และพัฒนาหน่วยมาเป็นลำดับโดยตลอด สถานบกที่ 15 ด้วยวิดีทัศน์ โดยใช้เวลาประมาณ 35 นาที กรุณามอบนโยบายการปฏิบัติงานและการตรวจเยี่ยมหน่วยต่อไปครับ
มณฑลทหารบกที่ 15 พุทธศักราช 2462 โดยมีที่ตั้งกองบังคับการรวมเพชรบุรี ซึ่งปัจจุบันได้แปรสภาพเป็นกองพันทหารราบที่ 3 ถึงปีพุทธศักราช 2512 จังหวัดทหารบกเพชรบุรีได้
ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ หลายๆ คนหลายๆ ทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง และบ่อนทำลายความเจริญและความสำเร็จของการงาน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว